สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลเราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับก็ยังคงเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมา return กันอีกครั้งสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับคุณต่ายชุติมา เพราะทั้งคู่ต่างก็ยังโสดและอยากจะเห็นกลับมาเป็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แต่ช่วงนี้ดูเหมือนว่า อาจจะไม่ค่อยมีโมเมนต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนัก เพราะคุณพ่อทิมไม่ค่อยว่างเลย เสร็จภารกิจอีกจังหวัดหนึ่ง ไปต่ออีกจังหวัดหนึ่ง แทบไม่ค่อยได้เห็นคุณพิธาได้หยุดพักเลย ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้เผยคลิปแฟนคลับได้นำเสื้อแบรนด์ของคุณแม่ต่ายชุติมา ไปมอบให้คุณพิธา ในระหว่างที่เดินทางไปจังหวัดขอนแก่น งานนี้แฟนๆต่างก็ลุ้น อยากเห็นคุณพิธาใส่เสื้อแบรนด์ของแม่ต่ายกันเป็นจำนวนมาก และหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น น่าให้รางวัลตัวแทนหมู่บ้านนะคะน่ารักมาก ตัวแทนหมู่บ้าน ถูกใจทั้งผู้ให้ ถูกใจทั้งผู้รับ และถูกใจสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ รูปนี้คุณทิมถ่ายขึ้นกล้องมาก คงหล่อมากเลยใช่ไหมคะ ตัวแทนหมู่บ้านอยากเห็นพ่อใส่ค่ะ เมื่อไหร่หนอเขาถึงจะกลับมาอยู่ด้วยกัน โอ้โห ตัวแทนหมู่บ้านชาวด้อมขอบคุณมาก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 นะคะ ขอขอบคุณพี่น้องด้อมส้มอุดรธานีที่ต้อนรับนายกพิธาแบบอบอุ่น พวกเรารักท่านนะ เรียกได้ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปจ้า ว่าพ่อส้มจะใส่เสื้อแบรนด์แม่ต่ายไหม สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปนะคะ